สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Whisper by Cook นะคะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงของชาวราศีกันนะคะ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เราจะมาขออนุญาตดูนะคะ พลังงานของชาวราศีกันในเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อยากให้ท่านผู้ชม ไม่ยึดติดกับการดูดวงนะคะ ถ้าออกมา ดี แล้วก็น้อมมาใส่ใจแล้วก็ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ สิ่งใดที่ไม่ตรงหรือว่า ไม่พอใจก็ไม่ต้องเก็บมาคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นองค์รวมใหญ่ แต่ถ้าใครมีพลังงานตรงกับไพ่ แล้วไพ่ออกมาดีก็ น้อมรับไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเองค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ The Emperor อืม โอ้โห อัศวินถือไม้เท้า โอ้ ไพ่สามถ้วย มีอะไรดีเนาะ ชาวราศีกันมีอะไรดีๆ ผู้คนมาร่วมฉลองแสดงความยินดีมีความสุขอย่างมากเลย ห้าไม้เท้า สองถ้วย อะ มีอะไรนะ สามเหรียญ The Moon แปดถ้วย เบื่ออะไรคะ ปาร์ตี้ก็มี ร่วมฉลองความรู้สึกดีๆ เข้าโอบรัดไว้แล้ว ไม่ต้องเบื่อนะคะ ไม่ต้องเบื่อ ไม่ต้องเซ็ง ไม่ต้องนอยนะคะ โอ้โห The Hermit หรือว่าช่วงนี้ อยากอยู่แบบสันโดษบ้าง อยากพัก นี่ อยากพักผ่อนบ้างนะคะ สี่ไม้นะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ แมปนะคะ แมปแห่งชีวิตนะคะ แมปแห่งชีวิต แมปแห่งดวงจิตวิญญาณเรานะคะ ว่าเขาจะแนะนำอะไรเราบ้าง ชาวราศีกันนะคะ แมปจะแนะนำเส้นทางอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ Making a choice Making a choice Gentle Guider Gentle Guider ไพ่สำรับนี้เพิ่งได้มาใหม่นะคะ อาจจะยังอ่านไม่คล่องนะคะ แต่ว่าศึกษาเนื้อหาไพ่มา แจ่มแจ้งแล้วค่ะ Home อืม Movement โอ้ Flying Flying มีอะไรเนาะกับชาวราศีกัน เอ่อ รู้สึกว่าจิตใจช่วงนี้ ถึงแม้ว่าจะ จะรู้สึกดีนะคะ จะมีคนคอยปลอบใจ จะมีเพื่อน จะมีผู้ใหญ่ หรือว่าใครๆที่ล้อมรอบเราอะ เขาให้ความ เขาเรียกว่าให้ความสนใจเราเป็นพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องความรู้สึกเรา หรือว่าการงานเรา เขาสนับสนุนเราเต็มที่ แต่เหมือนช่วงนี้ อ่า ถ้าไม่ใช่เพราะว่า มีใครบางคนทำให้คุณรู้สึกไม่ดี อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ ที่มันเลวร้ายหรอกนะคะ แต่มันอาจจะเป็นบางเรื่องบางเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องต่อสู้ดิ้นรนหรือว่าเอาชนะมัน แล้วคุณรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยล้า อยากอยู่คนเดียว ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะรายล้อมคุณ เพื่อนคุณดีมาก คนรักคุณก็ดีมากนะคะ เขาคอยเอาใจใส่ความรู้สึกคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องอะไร เขาจะ เอ่อ เข้ามา support คุณนะคะ เขาจะ support คุณในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกแม้กระทั่งการเงิน แม้กระทั่งการเงินเขาก็สามารถแชร์กับคุณได้นะคะ ส่วนในเรื่องการงานคุณก็ มีผู้ใหญ่หรือว่าตัวคุณเองเนี่ย เป็นหัวหน้างานที่คอยดูแลปกป้องสมาชิกหรือว่า เอ่อ พวกน้องๆของคุณในทีมงานคุณน่ะได้ดีมาก แต่ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี้ย ชาวราศีกัน เหมือนอารมณ์ อารมณ์ เอ่อ สันโดษอะค่ะ อารมณ์สันโดษ อยากอยู่คนเดียว อยากพักผ่อน รู้สึกเบื่อหน่าย มีบางสิ่งบางอย่างที่ชาวราศีกันรู้สึกว่า อยากจะหลุดออกไป ถ้าจะบอกว่าเป็นการงาน ก็อาจจะมีส่วนได้นะคะ อาจจะมีส่วนได้บางครั้ง ตำแหน่งงานหรือสิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่ คุณอาจจะไม่ได้ happy กับมันนะคะ คุณอาจจะไม่ได้ happy กับสิ่งที่ ที่คุณลงมือทำอยู่ คุณรู้สึกว่า อ่า มันถึงเวลาที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือเปลี่ยนแปลงงาน หรือ อ่า อาจต้องเลือก มีสิ่งที่คุณต้องเลือกเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกเหนื่อยล้ากับความรู้สึกของตัวเอง เข้าไม่ถึงความรู้สึกภายในของเราว่าจริงๆแล้วเรามีความสุขหรือว่า เราไม่โอเคกันแน่ เราโอเคหรือเราไม่โอเคกันแน่นะคะ เพราะว่าไพ่ฉลอง ไพ่เพื่อนร่วมงาน ไพ่แห่งความสุขก็ขึ้น ส่วนไพ่ที่เบื่อหน่าย ไพ่ที่อยากอยู่คนเดียว อยากคุยกับตัวเองก็ขึ้นนะคะ <coughs> ไพ่ของ <coughs> โทษค่ะ ไพ่ของการอยากถูกปลดปล่อย อยากหลีกพ้นจากบางสิ่งบางอย่างก็ขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าให้วิเคราะห์ตามไพ่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะสองจิตสองใจ สองจิตสองใจอยู่ในคนคนเดียวกันนะคะ ว่า เออ ที่อยู่เนี่ย ฉันมีความสุขจริงใช่ไหม เรากลับเข้าไปคุยกับตัวเองดูนะคะ ว่าเราพึงพอใจในตัวเราตอนนี้หรือยัง หรือเราอยากจะเปลี่ยนจริงๆ เพราะว่าไพ่แมปนะคะ ไพ่แมปเขาออกมาว่า Magic a Choice ซึ่ง ซึ่งมันเป็นไพ่แผนที่ที่บอกว่าตอนนี้คุณต้องการการตัดสินใจที่จะเลือก เป็นช่วงที่คุณลังเล และกลัวความผิดพลาด กลัวความเสียใจ มาอาจจะรวมในชีวิตคุณถึงเรื่องของการงานความสัมพันธ์ที่อยู่ คุณกลัวว่าถ้าคุณตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วมันผิดพลาด เอ่อ คุณฟังเสียงผู้คนรอบข้างมากไปอะค่ะ บางครั้งเขาก็หวังดี เขาก็อาจจะพูดนู่นนี่นั่น แต่คุณลืมฟังเสียงตัวเอง ความต้องการของตัวเองอะค่ะ สำคัญที่สุด คุณลองนึก หรือคุณลองให้เวลากับตัวเองนะคะ ได้อยู่คนเดียว แล้วลองเข้าไปคุยกับตัวตนของคุณเองดูว่า จริงๆแล้วอะคุณอยากเปลี่ยนถ่ายจริงหรือเปล่า หรือคุณถึงเส้นทางที่คุณต้องเลือกแล้วจริงๆ คุณเดินมาจนสุดทางแล้วมันมีทางแยก เพราะฉะนั้นคุณจะไปทางไหน คุณต้องเลือก ถึงเวลาที่คุณต้องเลือก ไม่ว่าจะมีเสียงมาจากทางใดก็ตาม คุณต้องเลือกนะคะ การไม่เลือกก็คือการเลือกแบบหนึ่ง คือเลือกที่จะอยู่กับที่ เลือกที่จะไม่ไปทางใดทางหนึ่ง แต่ไม่ว่าคุณจะไปประตูซ้ายหรือประตูขวา ทางซ้ายหรือทางขวา เส้นทางทั้งสองเส้นนี้บอกว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนจากพลังงานรอบตัว และคุณเองมีพลังงานล้นเหลือนะคะ ที่จะพาตัวเองสู่ความสำเร็จได้นะคะ Gentle Gentle Gardener Gentle Gardener บอกคุณว่านะคะ เอ่อ บางครั้ง เราต้องอ่อนโยนกับตัวเองค่ะ ต้องอ่อนโยนกับตัวเราเอง อ่อนโยนกับจิตใจ อย่าเป็นคนที่ เอ่อ โทษตัวเองทุกสิ่งอย่าง อย่าเป็นคนที่บอกว่าคุณไม่เข้มแข็งพอ คุณไม่ดีพอ ไม่มี เอ่อ สิ่งที่คุณสามารถที่จะ เอามาเป็นตัวกำหนด ว่าตัวคุณรักตัวคุณเองเลยได้นะคะ งั้นให้อ่อนโยนกับตัวคุณเอง จงเป็นผู้ที่ สร้างชีวิตคุณด้วยตัวคุณเอง เพราะคุณมีพลังมากพอนะคะ ที่จะรู้สึกได้ว่าสิ่งที่คุณเลือกหรือสิ่งที่คุณเชื่อมั่นน่ะ มันคือสิ่งที่ถูกต้อง ผู้ที่จะ เอ่อ รับรู้ความจริงก็มีแค่ตัวคุณคนเดียวนะคะ ที่จะ รู้ความจริงที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ คนภายนอกคุณไม่สามารถที่จะ ตัดสินใจแทนคุณได้เลย เพราะคุณคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ และคุณต้องการอะไรจริงๆ โฮม โฮมบอกว่า คุณ ควรกลับบ้าน บ้านในที่นี้หมายถึงบ้านของตัวคุณเอง จิตวิญญาณของคุณ ความต้องการของคุณ ความอบอุ่น ความรัก ของคุณเอง คุณลองกลับเข้าไปหาตัวของคุณเอง แล้วถามตัวเองนะคะว่า คุณต้องการอะไรกันแน่ในเวลานี้ สิ่งที่ คุณ จะเลือก คุณไม่ต้องถามใครเลยค่ะ คุณแค่เข้าไปถามตัวคุณเองนะคะ กลับมาหาตัวเอง ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครรู้ว่า ฉันดีพอ ฉันสมควรได้ หรือฉันเหมาะสม ไม่ต้องพิสูจน์สิ่งใดๆ เพราะคุณ คือผู้ที่ถูกเลือกนะคะ ผู้ที่ถูกเลือกแล้ว แค่คุณคิดและกังวล ยอมรับกับความเป็นตัวตนของตัวเอง อะไรที่คุณไม่พึงพอใจในตัวเอง ก็เข้าไปยอมรับและรับทราบ ขอโทษตัวเองในความรู้สึกผิด และยินดีกับตัวเองที่ได้รับโอกาสนะคะ บ้านที่คุณจะต้อง เข้าไปอยู่เรื่อยๆ เข้าไปหาเขาอยู่เรื่อยๆ คือบ้านในตัว ใน ในตัวคุณ บ้านในใจคุณนะคะ เมื่อคุณเลือกได้แล้ว Flying ดวงคุณกำลังโบยบินนะคะ เส้นทางที่คุณจะเลือก จะพาคุณไป ยกตัวคุณสูงขึ้น ยกจิตคุณสูงขึ้น ยกการตื่นรู้ ยกคุณจะอยู่เหนือปัญหาทุกสิ่งอย่างเมื่อคุณคิดได้ และคุณคุยกับตัวเอง คุณ คุณกลับเข้าไปในบ้านคุณแล้ว คุณคุยกับตัวเอง ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณไม่ต้องรีบก็ได้ แค่คุณอยู่กับตัวเองนิ่งๆ แล้วคุยกับตัวเองได้ เมื่อตอบปัญหาได้ คุณจะเป็นผู้ที่อยู่ในสายตาของผู้คนเสมอที่จะยกย่องเชิดชูคุณ คุณไม่ได้อยู่ในเขาวงกตที่ทำให้ชีวิตคุณสับสน แต่คุณอยู่เหนือปัญหาแล้ว คุณคุยกับตัวเองได้ คุณจะลอยตัวอยู่เหนือปัญหาทุกสิ่งอย่าง คุณจะผ่านพ้นได้ด้วยดีนะคะ ชาวราศีกันย์บางครั้งก็เป็นคนที่ดูเหมือนมั่นใจในตัวเอง แต่บางครั้งก็ดูเหมือนอยากได้รับเสียงสนับสนุน แต่ก็ขัดแย้งกับใจตัวเอง บางครั้งเสียงมันไม่ได้ตรงกับใจที่อยากจะฟัง ก็เลยเกิดความลังเลนะคะ เกิดความลังเล เกิดความไม่มั่นใจเกิดขึ้น ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณตัดสินใจไม่ได้ ขณะนี้คุณมีสิ่งที่ต้องตัดสินใจแน่นอน บางอย่างที่คุณควรเก็บรักษา คุณก็เก็บรักษาได้ค่ะ ความสัมพันธ์ดีๆ ช่วงชีวิตที่ดีขึ้น เขาบอกว่าเส้นทางใหม่ที่คุณกำลังเปลี่ยน มันจะยกระดับชีวิตของคุณ ยกระดับความเป็นอยู่ ยกระดับ จิตวิญญาณทุกอย่างของคุณ ทำให้คุณได้ชีวิตที่ดีขึ้น คุณจะได้เติมเต็มให้กับตัวเอง ให้กับครอบครัว ให้กับคนที่คุณรักนะคะ เพราะฉะนั้น คุณเลือกทางใดก็ตาม มันคือความปลอดภัยสำหรับคุณค่ะ คุณไม่ต้องเศร้า คุณไม่ต้องกังวลหรือคิดมาก คุณจะได้อยู่จุดสูงสุดนะคะ จุดสูงสุดของ เอ่อ สิ่งที่คุณจะต้องเลือก หรือสิ่งที่คุณอยากจะได้ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับอย่างแน่นอน เพียงแค่คุณลองเข้าไปคุยกับตัวตนของคุณแล้วยกระดับจิตใจคุณขึ้นมา ให้อยู่เหนือปัญหา ให้อยู่เหนือเสียงต่างๆที่เข้ามาในโสตหูคุณนะคะ แล้วแค่คุยกับตัวเอง ไม่ใช่คุณไม่ดีพอ ไม่ใช่ไม่มีคนรักคุณ หรือไม่ใช่คุณไม่เหมาะสมใดๆ คุณแค่ เอ่อ กังวลใจนะคะ เมื่อคุณคลายความกังวลได้แล้ว คุณจะรู้สึกว่า โอเค คุณได้ตัวเบา บินได้เอง บินได้ด้วยตัวเอง อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก คู่ คู่ของคุณนะคะ คอยให้กำลังใจคุณอยู่เสมอ นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม เขาจะให้ความสนับสนุนคุณ แม้กระทั่งเวลาที่คุณอยากอยู่คนเดียว เขาก็ยินยอมที่จะอยู่ข้างๆแบบเงียบๆนะคะ อยากคุณอยากจะอยู่เงียบๆอยู่คนเดียว เขาก็ขออยู่เคียงข้างแบบเงียบๆไม่พูดอะไรเลย ไม่สร้างความรำคาญอะไรเลย คู่ของคุณเป็นคู่ที่พร้อมจะ support คุณในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดปัญหาเรื่องใด คุณหันหน้าไปปรึกษาและคุยเขาได้ นั่นคือทางที่คุณควรที่จะใช้แรงใจสนับสนุนกันนะคะ แล้วคุณก็จะผ่านพ้นได้ ในเรื่องของศักยภาพการเงินของคุณ ถึงแม้ว่าถ้าคุณเองหาไม่ได้มาก แต่เงิน support คุณมีอยู่นะคะ เงินคุณไม่ขาดมือ พอจะไม่มี พอจะหมดกระเป๋า มันก็จะเพิ่มขึ้นได้เอง ไม่รู้มาจากทิศทางใดนะคะ อาจจะมาจากคนรักนะคะ อาจจะมาจาก บางสิ่งบางอย่างที่คุณเก็บสะสมไว้แล้วเกิดเป็น เขาเรียกว่าประโยชน์เกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้คุณได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพก็ให้ระวังในเรื่องของความเครียดนะคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารให้ครบสามมื้อนะคะ แล้วคุณจะใช้ชีวิตที่มีความสุขตัวเบาเหมือนคุณบินได้เองเลยนะคะ ชีวิตนี้เป็นของคุณนะคะ คุณเท่านั้นที่ตัดสินตัวเองได้ ไม่ต้องให้ใครมาตัดสินคุณนะคะ ชาวราศีกันย์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้มารับชมกันในคลิปถัดไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ